สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หรือ Basic Life Support ซึ่งเป็นการช่วยชีวิตในระดับง่ายไม่ต้องใช้ยาหรือเครื่องมือซับซ้อน ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ไม่ยากค่ะ การช่วยชีวิตที่ทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้นประกอบไปด้วย 5 ห่วงโซ่หลักดังนี้ค่ะ ห่วงที่ 1 รับรู้ว่าผู้ป่วยหมดสติและขอความช่วยเหลือทันทีจากหน่วยแพทย์ปฏิบัติการฉุกเฉินหรือการโทร 1669 ห่วงที่ 2 การกดหน้าอกที่มีคุณภาพเพื่อให้เลือดไหลเวียนป้องกันสมองขาดออกซิเจน ห่วงที่ 3 การใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือ AED ห่วงที่ 4 คือการส่งต่อไปยังหน่วยบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน และห่วงที่ 5 การส่งต่อโรงพยาบาลหลังจากช่วยฟื้นคืนชีพ เพื่อดูแลรักษาแก้ไขสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นต่อไปค่ะ โดยขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ที่ 1 ประเมินความปลอดภัย ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยควรประเมินความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุก่อน เช่น มีไฟฟ้าช็อต กระแสไฟฟ้ารั่ว หรือมีไฟไหม้บริเวณนั้น หรือมียานพาหนะสัญจรไปมาเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัยจึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือและประเมินผู้ป่วยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ปลุกเรียกผู้ป่วย ประเมินผู้ป่วยโดยตบบ่าทั้งสองข้างของผู้ป่วย ตะโกนเรียก คุณคะ หากไม่มีการตอบสนอง ให้ท่านตะโกนขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติ พร้อมขอเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจหรือ AED ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขอความช่วยเหลือ โดยให้ผู้ช่วยเหลือโทรหาทีมกู้ชีพสายด่วน 1669 โดยแจ้งชื่อ เบอร์โทรของผู้แจ้งเหตุ สถานที่ และอาการของผู้ป่วย เพื่อให้ทีมเตรียมพร้อมและช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวให้เปิดลำโพงมือถือวางไว้ข้างลำตัวเพื่อฟังคำแนะนำในการช่วยเหลือจากทีมฉุกเฉิน ขั้นตอนที่ 4 การปั๊มหัวใจ โดยคุกเข่าข้างลำตัวของผู้ป่วยระดับไหล่ วางสันมือข้างหนึ่งในแนวกระดูกสันอกครึ่งล่างตรงกลาง หลังจากนั้นประสานมือและเริ่มทำการกดหน้าอกปั๊มหัวใจอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ 5 การใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจหรือ AED เมื่อได้เครื่องมาแล้ว ให้ผู้ช่วยเหลือทำการเปิดเครื่อง นำแผ่นอิเล็กโทรดติดลงบนผู้ป่วย โดยรายละเอียดและวิธีการใช้สามารถดูได้บนเครื่อง และทำตามคำแนะนำของเครื่อง ขั้นตอนที่ 6 การส่งต่อ เมื่อทำการกดหน้าอกปั๊มหัวใจและทำตามคำแนะนำของเครื่อง AED แล้ว ให้ทำจนกว่าทีมกู้ชีพจะมาถึง แนะนำให้หมุนเวียนคนกดหน้าอกไปเรื่อยๆ เพื่อลดความเหนื่อยล้า และทำให้การกดหน้าอกมีประสิทธิภาพ เมื่อทีมกู้ชีพมาถึงจึงค่อยหยุดแล้วส่งต่อให้ทีมกู้ชีพช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยต่อไป